วันนี้จะขออนุญาต แสดงความเห็น เกี่ยวกับผลการสำรวจของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิดาโพล ในหัวข้อการยุบพรรค กับการตัดสิทธิ์ทางการเมือง ซึ่งนิดาโพลได้สำรวจความเห็น ใน3ประเด็น ประเด็นแรกเรื่อง การ ยื่นยุบพรรคการเมือง ว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนหรือไม่ ประชาชนส่วนใหญ่ 81.37% บอกว่าให้สิทธิ์กับประชาชนในการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประชาชนไม่มั่นใจในกระบวนการหรือว่าในขั้นตอนหรือว่าในองค์กร ที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ก็เลยเห็นว่า สามารถให้ประชาชน เข้าถึงการยื่น ยุบพรรคต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ครับ กับประเด็นที่สอง พูดถึงเรื่อง การยุบพรรค ว่า ศาลรัฐธรรมนูญสามารถที่จะยุบพรรคการเมืองได้หรือไม่ เสียงส่วนใหญ่ครับ 61.30% บอกว่าไม่ควรยุบพรรคการเมือง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประชาชนเห็นว่าพรรคการเมืองคือสถาบันทางการเมือง ไม่ควรถูกยุบโดยศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าพรรคการเมืองนั้น เสื่อมศรัทธาต่อประชาชนไม่เป็นที่นิยมต่อประชาชน ประชาชนก็ไม่เลือก สุดท้ายก็จะยุบตัวเองไป ไม่ควรที่จะให้องค์กรหนึ่งองค์กรใดมา ยุบพรรคการเมือง กับประเด็นที่3เรื่องการตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรค เมื่อพรรคการเมือง ไม่ถูกยุบ แต่ว่ามีการกระทำผิด เสียงส่วนใหญ่ เห็นว่า ควรจะลงโทษกรรมการบริหารพรรค แต่ลงโทษแบบไหนก็เป็น อีกเรื่องหนึ่ง แต่เห็นว่าการตัดสิทธิ์ ทางการเมืองก็ควรจะตัดสิทธิ์เฉพาะ ผู้ที่กระทำผิด และก็ส่วนหนึ่งก็เห็นว่าควรจะตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคทั้งหมด ถ้าพูดถึงเรื่องการตัดสิทธิ์ทางการเมืองผมเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงและก็มีผลกระทบ เพราะว่า ศาลอาญาได้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองผมเป็นเวลา10 ปี แต่ว่ากกต.ตัดสิทธิ์ผมในการใช้สิทธิ์ไปเลือกตั้ง การตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผมว่าเป็นเรื่องที่ชอบด้วยกฎหมาย แต่การจะตัดสิทธิ์ประชาชน ในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซึ่งเป็นสิทธิ์ที่ติดตัวมาในฐานะประชาชนคนไทยในฐานะพลเมืองไทย ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ผมอยากให้เรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย ว่าการที่กกต.ไปตัดสิทธิ์ไม่ให้คนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ย ไปลงคะแนน ซึ่งเป็นสิทธิ์ติดตัวเขา ถ้าหากว่าจะตัดสิทธิ์ไม่ให้เขามีสิทธิ์ในการลงคะแนน ก็ไม่ควรที่จะเก็บภาษีเขา ไม่ควรที่จะให้เขาเสียภาษีเพราะ เขาถูกตัดสิทธิ์ในฐานะพลเมืองไทยไปแล้ว เมื่อไม่ได้เป็นพลเมืองไทย ไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ก็ไม่ควรที่จะให้เขาเสียภาษีครับ ผมก็อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย เพื่อจะได้เกิดความกระจ่างชัด ว่าเรื่องการตัดสิทธิ์ประชาชนคนไทยไม่ให้ไปใช้สิทธิ์การเลือกตั้งมันขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือไม่ครับ